นะครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็จะพามาชมกรงไก่ไข่นะครับเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับของสวนใหญ่ไร่ตาก็คือเป็นไก่ไข่ที่เลี้ยงแบบเลี้ยงปล่อยนะครับเลี้ยงปล่อยก็คือเขาจะมีลานโล่งเดินได้นะครับเขาจะกินนอนเดินเล่นอะไรได้นะครับตามสบายกอนเลยนะครับก็ด้านนอกนะครับด้านนอกเนี่ยวิธีวิธีทำกรงนะครับดูจากด้านนอกก่อนนะครับผนังก็เป็นเอาง่ายๆก็เป็นผนังไม้ไผ่นะครับตีลแอนแงนะครับถ้าเราต้นทุนไม่มากนะครับถ้าใครต้นทุนสูงเนี่ยจะเป็นตะข่ายเหล็กนะครับตะข่ายเหล็ก แต่ที่สวนเนี่ยธรรมธรรมชาติก็จะเป็นตะขาอ่าเป็นระแนงไม้ไผ่นะครับตีอ่าช่องเนี่ยให้ประมาณช่องว่างอย่ากเกิน10เซนนะครับอ่าอยู่ระหว่าง7จ็ถึงสิเซนไก่ก็ไก่ก็จะมุดออกมาไม่ได้นะครับแล้วก็ด้านบนนี่อ่าหลังคานะครับหลังคาก็เป็นมุงนะครับมุงแฝกนะครับมุมย่าคาก็ได้นะครับแต่ถ้าใครเออเอาถาวรหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นสังกะสีเมทัลชีสหรือหลังคากระเบื้องรอนคู่ซีเมนต์ก็ได้นะครับเพราะว่าข้อเสียของมุม ข้อดีของมุงจากนะครับเป็น,นว,วัสดุสุธรรมชาติเนี่ยก็คือว่ามันจะเย็นนะครับเย็นสบายนะครับผมรู้สึกว่ามันเย็นสบายแ้วถ้าเป็นหลังคาที่เป็นแผ่นโลหะหรือกระเบื้องเนี่ยพอเราเข้าไปยืนแล้วนะครับรู้สึกว่ามันมันร้อนนะครับถ้าเราร้อนเนี่ยไก่ก็ร้อนนะครับแต่ข้อเสียนะครับข้อเสียคือเขาอยู่ไม่ทนนะครับเขาอ,อยู่ไม่ทนอายุใช้งานประมาณ2ปีนะครับไม่เกิน2ปีก็จะเริ่มมีรอยผุรอยรั่วนะครับก็ ก็ต้องซ่อมแซมบ้างนะครับซ่อมแซมบ้างเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนพอหมดอายุหมดสภาพนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับก็จะเป็นลูกน้องเดินตามานะครับพอเราเข้ามาแล้วจะรู้สึกว่าเย็ยนเลยนะครับเย็ยนพอเราอยู่ใต้นะครับทุกคนก็ เริ่มเริ่มมุงนี้ก็ได้นะครับถ้ายังต้นทุนไม่สูงมากนะครับแล้วก็เอาวัสดุธรรมชาตินะครับก็จะมีขายเป็นเป็นเป็นตับเป็นแผงนะครับแล้วก็แต่ที่สวนนี้เวลายึดจะใช้ลวดนะครับใช้ลวดนะครับใช้ลวดนะครับเป็นลวดขาวนะครับเบอร์16บหกมเพราะว่าถ้าเป็นบางคนเอาตอกมัดนะครับพอเอาตอกมัดเนี่ยปรากฏว่าพอตอกเริ่มยุ่ยเนี่ยปรากฏว่าหลุดนะครับพอลมมาตีเปิดก็เลยใช้ลวดนะครับก็มีสนิมบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าความแข็งแรงนี่ดีกว่า ผมรู้สึกว่าใช้ลวดนี่จะทนแรงทนแรงลมนะครับทนแรงลมนะครับโอเคนะครับเข้าประตูก็อ่ะดูจากนอกประตูไปก่อนก็ดะเห็นไหมครับเขาจะเดินนะครับเดินไซเดินมากระจายนะครับแบ่งอันนี้เขากินอาหารมื้อเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปเปิดประตูประตูก็เป็นไม้ครับตีผนังไม้ไผ่ธรรมดาก็ได้นะครับตีแล้วก็ด้านล่างนี่อาจจะกรุบกระขายนะครับ ทางเข้านะครับก็เป็นตะข่ายบางเข้าไปชั้นหนึ่งเป็นตะข่ายเหล็กนะครับก็บางคนก็เป็นไก่ที่ซื้อมาเองบางคนก็เป็นไก่ที่เขาแจกมานะครับตามโครงการจากหน่วยราชการผมรู้สึกว่าเวลาผมไปบรรยายผมจะเจอเขาแจกครั้งละ5ตัวนะครับเขาจะให้ครั้งละ5ตัวก็ ถ้าห้าตัวกรงก็ไม่ต้องใหญ่มากแต่ถ้าเราอยากเลี้ยงเพิ่มก็ผมแนะนําว่าทําเผื่อทีเดียวเลยก็ได้นะครับทําให้สําหรับเลี้ยงสักสิบยี่สิบตัวนะครับเพราะว่าถ้าเราเหลือกินเราจะได้ขายนะครับก็โอเคผนังนะครับจะมีสองส่วนนะครับมีอินดอร์นะครับอินดอร์คือในร่มนะครับนะครับในร่มนะครับอันนี้คูอเวลาถ้าร้อนเนี่ยเขาจะหลบร้อนนะครับแต่ถ้าตกเย็นเนี่ยแดดไม่ร้อนมากนะครับเขาจะได้ออกไปเดินเล่นตรางลานบินได้นะครับ นะครับเป็นลานดินนะครับแล้วแต่อารมณ์ของนะครับแต่ตอนเช้าเนี่ยแดดร้อนถึงบ่ายเขาก็จะไม่ค่อยออกไปนะครับพอตกเย็นสังเกตเขาจะออกไปเดินเล่นละนะครับในช่วงครึ่งวันเช้าเนี่ยนะครับเป็ได้บ้าที่อยู่ด้านในนะครับก็องประกอบนะครับในกรงก็เจอได้ไก่ไข่มาแล้วเนี่ยนะครับหลังจากทาผนังนะครับทำผนังทาหนังคาติดประตูทางเข้าออกเรียบร้อยข้างในนะครับข้างในกรงไก่ไข่อารมณ์ดีเนี่ยนะครับอย่างแรกนะครับอาหารครับลางอาหารนะครับล้าง ก็เอาไม้ไผ่ก็ได้นะครับเอาไม้ไผ่ที่ลำโตัวหน่อยนะครับแล้วก็ผ่านะครับผ่าผิวบนออกนะครับอย่าผ่าครึ่งบดีนะครับถ้าผ่าครึ่งบดีเนี่ยมันจะแคบไปก็ผ่าให้เอาผิวบนออกหน่อยนะครับแล้วก็เป็นสําหรับรางอาหารนะครับเอาแล้วก็ที่ให้น้ํานะครับที่ให้น้ำก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ก็ซื้อตามร้านที่ขายอาหารไก่ทั่วไปนะครับแบบนี้ก็ใส่น้ำได้4ลิตรนะครับ4ลิตร ตรงนี้ก็มีอยู่20กว่าตัวนะครับ25ตัวก็วันนึงถ้าอากาศร้อนมากนะครับถ้าร้อนมากเขาจะกินน้ําเยอะต้องหมั่นมาดูนะครับถ้าวันไหนเนี่ยอากาศร้อนไม่มากก็น้ําก็จะไม่ค่อยยุบเท่าไหร่นะครับแล้วแต่สภาพอากาศนะครับน้ําที่ให้จะเป็นน้าสะอาดนะครับสังเกตว่าทําไมเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงกระชังน้เป็นสีแดงนะครับอันนี้เป็นน้ําผสมวิตามินนะครับวิตามินเสริมให้ไก่บ้างนะครับก็ ไก่ไข่นะครับบอกเลยนะครับไก่ไข่เวลาผมไปเล่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าไก่ไข่เนี่ยตาบอดสีตาบอดสีเขาจะเห็นสองสีนะครับเขาเห็นโอเคไม่ได้ตกใจ ไก่ไข่จะตาบอดสีนะครับเขาจะเห็นแค่สีเหลืองกับสีแดงนะครับสังเกตเวลาไปซื้อรางอาหารลูกเจี๊ยบนะครับจะเป็นสีแดงนะครับเป็นพลาสติกสีแดงรองอยู่ก็คือเขาจะเห็นสีแดงเขาเห็นสีแดงอาหารใส่ภาชนะสีแดงเขาก็จะจิตกินนะครับแต่ถ้าเป็นสีอื่นเน่เขาจะกินไม่ค่อยอร่อยนะครับอันที่แขวนน้าที่แขวนน้าที่ให้อาหารเขาก็เลยทําจากสีแดงกับสีเหลืองเวลาจะซื้อเนี่ยเวลาไปซื้อที่ร้านเราจะเห็นแค่2สีนะครับคือเห็นสีเหลืองกับสีแดง ก็นี่นะครับก็ไก่ไข่ก็เห็นแค่สองสีนะครับโอเคต่อมานะครับอาหารนะครับอาหารไปแล้วนะครับที่แปบน้ําไปแล้วนะครับที่ให้น้ําก็เป็นรังไข่นะครับรังไข่รังไข่ก็เลือกเอานะครับจะเป็นพลาสติกก็ได้นะครับโอเียบมๆหน่อยเขาก็จะเชื่องนะครับไก่ไข่นี้เขาจะไม่ไม่กระตดดกระต่างนะครับเขาจะเชื่อง ไม่เป็นไร่เป็นไรนะครับอยู่กับเขาได้คอเรานั่งสักท่าเดีขาก็จะหาเรานะครับแล้วล่างไข่ต่อครับล่างไข่โอเคไม่เป็นไรล่างไข่ก็เป็นตะกร้าอ่าสูงกลางที่สี่สิบหรือห้าสิบเซนก็ได้แล้วก็เอาฟางรองฟางรองบางคนก็เอาเป็นกระบะอะไรก็ได้ครับวัสดุธรรมชาติเป็นตะกร้าไม้ไผ่ก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกที่จะหาได้ก็ปริมาณนะครับขึ้นอยู่กับจำนวนไก่ ถ้าไก่เยอะก็ลองใส่สัก3าี่ตะกร้าก่อนนะครับอันนี้ผมมีอยู่25าตัวก็ใส่สักสี่รังให้เขาเลือกนะครับแต่นี่ใส่ก็แปลกนะเขาก็จะไข่อยู่ไม่กี่รังนะครับถ้าถูกใจรังไหนเขาก็ไข่รังนั้นนะครับนก็อยู่แค่สองรังนี้นะครับซ้ายสุดเขาไม่ไข่เลยนะครับก็แปลกดีเขาถูกใจสองอันนี้ก็จะสร้างสวน เมื่อกี้พูดถึงรังนะครับรังไข่นะครับก็พามาดูนะครับไก่ไก่ไข่เวลาเขาไข่นะครับเขาจะส่วนใหญ่เขาจะออกไข่นะครับตั้งแต่เช้านะครับถึงเที่ยงเขาจะให้ไข่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นครึ่งวันเช้านะครับครึ่งวันเช้าเขาจะเริ่มให้ไข่นะครับถ้าเป็นครึ่งวันบ่ายเนี่ยเขาก็มีน้อยตัวแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็คือครึ่งวันเช้าเนี่ยเขาจะให้ไข่เรียบร้อยนะครับก็รวมนะครับข้าวผัก เอาดูไข่หน่อยนะเ็าจับเขาว่าเบานะครับเราจะมาเก็บไข่ถ้าเกิดเขานั่งเขายองไข่อยู่นะครับอ่านี่นะครับเขาจะอุ่นๆนะครับเวลาเรามาจับเนี่ยเขาจะอุ่นๆอยู่เลยนะครับนะครับนะครับนี่นะครับก็จะมีฟางรองนุ่มๆนะครับไก่ไข่จะเริ่มให้ไข่ตอนประมาณ5เดือนถึง5เดือนครึ่งนะครับแล้วก็จะหมดไข่นะครับหรือไข่น้อยลงนะครับไข่น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เท่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยถ้าด,ดูแลดีนะครับเขาจะให้ไข่ถึงอายุเกือบเกือบสองปีเลยนะครับเกือบเสองปีนะครับแต่ไข่ถ้าอย่างน้อยก็ปีครึ่งได้นะครับปีครึ่งก็จะให้ไข่ไปเรื่อยๆนะครับพอหลังจากปีครึ่งหรือ2ปีแล้วเนี่ยต่อเปอร์เซ็นต์ไข่ก็จะต่ำนะครับอันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับสังเกตสีนะครับ ถ้าเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีที่เราเลี้ยงแบบนี้นะครับมันจะเล่งอาหารไม่เล่งฮอร์โมนอะไรเลี้ยงอาหารตามปกตินะครับไม่เหมือนระบบที่เขาเลี้ยงปิดกรงตัดนะครับให้ให้สารอาหารเยอะมากมายนะครับสีของเปลือกไข่นะครับสีจะไม่นะครับถ้าเป็นตลาดจะเป็นสีนี้ซะส่วนใหญ่นะครับสีมันสีอิดแดงเข้มเลยนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงระบบเนี้ยจะมีสีอ่อนบ้างสีเข้มบ้างนะครับเห็นไหมครับมีอ่อนมีเข้มนะครับ เขาจะเป็นสีเปือกนะครับสีเปื่อยจะผสมผสมสีกันเลยนะครับมีหลายมีหลายโทนนะครับมีหลายโทนโอเคก็เดี๋ยวปล่อยก็ไข่ต่อไปนะครับโอเคก็เป็นตะแกราไข่นะครับอ่าโอเครังไข่เสร็จแล้วก็มาโอเคหลอดไฟครับอ่าไฟตรงไก่ต้องติดติดแสงนะครับให้แสงให้แสงไฟกับไก่ด้วยนะครับไก่ไข่นะครับนิสัยไก่ไข่นะครับ ต้องการแสงนะครับไก่ไข่พวกนี้นะเป็นไก่ไข่ลูกผสมนะครับเขาเรียกไก่ไข่ลูกผสมก็คือเพราะว่านะครับผมจะให้ดูไก่ไข่ลูกผสมนะครับไก่ไข่แบบนี้คือเขาไข่ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีตัวผู้ผสมเขาเรียกเขาเรียกไก่ไข่ลูกผสมนะครับเป็นไก่ไข่ไฮบริดนะครับอ่านะครับ ก็คือว่าพอถึงอายุไก่ไข่จะเริ่มให้ไข่เนี่ยอายุ5เดือนครึ่งนะครับ5เดือนถึง5เดือนครึ่งเ็าถึงจะเริ่มให้ไข่ฟองแรกนะครับไก่ที่เราได้แจกมาก็เป็นไก่สาวนะครับลัาส่วนใหญ่ที่ผมซื้อมาเนี่ยตัวละ2 0 0บาทประมาณ200นะครับจะอายุที่ประมาณ4เดือนนะครับที่เราได้มาพอเราได้มาที่4เดือนเนี่ย <helping> เราต้องเลี้ยงอีกประมาณเลี้ยงต่อไปอีกประมาณ 1, 1เดือนนะครับ1เดือนนะครับ ประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่งแล้วแต่การดูแลนะครับแล้วเขาก็จะเริ่มให้ไข่ฟองแรกนะครับอย่างรุ่นนี้ผมเลี้ยงมาเกือบปีแล้วนะคร<ๆ>ับทีนี้ไข่รูปผสมก็คือว่าเขาพอถึงครบอายุนะครับครบอายุเขาก็จะเขาก็จะให้ไข่ฟองแรกเลยนะครับไม่เหมือนไก่บ้านนะครับถ้าไก่บ้านที่เป็นไก่พื้นเมืองเนี่ย จะให้ไข่ต่อเมื่อเขาเกิดการผสมพันธุ์กัน,นครับอันนี้คือความต่างเขาต้องมีตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์กันแต่ไก่ไข่ลูกผสมเนี่ยไม่ต้องเขาจะไข่เองเลยโดยที่ไม่ต้องอไม่ต้องมีตัวผู้ผสมนะครับอันนี้คือคาว่าไก่ไข่ลูกผสมนะครับบอกให้รู้จักบางคนก็งงนะครับว่าไก่ไข่ลูกผสมกับไก่เมืองไก่พื้นเมืองมันต่างย,ยังไงเวลาให้ไข่นะครับโอเค ครับอ่าพูดถึงแสงไฟต่อตอนนี้ผมข้ามช็อตประมาณนี้นนครับไก่ไข่นะครับไก่ไข่ลูกผสมอย่างเงี้ยนะครับเขาต้องการแสงวันหนึ่งอย่างน้อย14ชั่วโมงนะครับอ่า14ชั่วโมงประมาณ12-14ถึงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นน่ะเออถ้าเป็นเวลาปกติแล้นะครับช่วงเวลาปกติเนะี่ยอ่าเราจะสว่างตอนเช้ามืดตอนเย็นเนะี่ย เราจะได้แสงวันนึงก็ประมาณ8ชั่วโมงมันไม่พอนะครับต้องเพิ่มแสงประมาณ4ชั่วโมงนะครับก็เลยต้องมีการเปิดไฟให้ไก่นะครับแสงนะครับแสงไฟเนี่ยจะกระตุ้นการกินของไก่นะครับถ้ากงมืดนะครับกรงมืดเกินไปเราตีผนังไม่มีแสงเข้านะครับไก่ก็จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับสังเกตว่าถ้ามันมืดมันคงทำทำแบบว่าตัวหมาตัวแมวเข้าแต่เราตีผนังเนี่ยลูกสนิทใส่สลซ์ซะ นะครับสงจสมันสนาเลยนะครับหนาแสงไม่เข้าไม่มีแสงสว่างแบบนี้นะครับไก่ก็จะกินไม่ดีนะครับไก่ก็จะรู้สึกว่ามันมืดกันไปเหมือนเราอยู่ห้องห้องทึบๆไปนะครับเราก็จะไม่สดชื่นนะครับนั้นทำโกงเนี่ยอย่าให้มันทึบมากให้มีแสงธรรมชาติเข้าด้วยนะครับก็ที่นี่นะครับจะเปิดไฟตอนตีห้านะครับไฟตรงนี้จะติดนะครับจะติดตอนตีห้านะครับนะครับให้ดูแสงไฟนะครับ จะเปิดตีห้าประมาณพอถึงเช้าแสงสว่างมาเขาก็จะดับเองนะครับแล้วพอตกเย็นเนี่ยเขาเริ่มมืดหลอดไฟก็จะเปิดเองอัตโนมัตินะครับอ่านะครับแล้วก็พอปิดตอนสามทุ่มนะครับก็จะได้แสงประมาณวันหนึ่งสิบสองชั่วโมงถึงสิบสี่ชั่วโมงนะครับนะครับก็จะครบตามสเปคที่เขาอยากได้นะครับโอเคแสงไฟนะครับจะเป็นสีที่นี่เป็นสีวอมนะครับสีวอมนะครับทุกคนจะลังเปิดไฟให้ดูนะครับอ่าเห็นไหมครับเปิดแล้วนะครับ เป็นสีวอุ่นๆเนหลืองนะครับผมเคยเทียบดูใช้เป็นสีแสงสีขาวเนี่ยนะครับไม่ค่อยดีแสงนี้สีนี้จะดีกว่ากับไก่ไข่นะครับก็ปริมาณหลอดขึ้นอยู่กับขนาดกรงนะครับถ้ากรงกว้างมากเราก็เพิ่มหลอดนะครับตอนกลางคืนก็คือให้สว่างกระจายทั่วหน่อยนะดูอุ่นๆนะครับนะครับก็ไม่ต้องสว่างจ้าอะไรเยอะนะครับพอมีแสงให้เขาเห็นเห็นพื้นเห็นบริเวณนะครับถ้านผู้ิดนะครับ ปิดตายนะครับแต่ที่ที่สวนเนี่ยตั้งไว้เป็นอัตโนมัติเลยนะครับเขาก็จะมีการเรามีเซนเ,เซอร์อ่านค่าแสงอยู่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยถ่ายแยกให้ดูทีึงจะมีตัวเซ็นเซอร์คอยวัดค่าแสงถ้าเกิดอพอติดแล้วพอสว่างก็ดับเองนะครับพอตกตกเย็นเนี่ยแสงเริ่มหมดอากาศเริ่มมดืดห,หลอดไฟก็จะสว่างเองนะครับถึงเวลาสามทุ่มก็จะดับเองนะครับโอเคอีกส่วนหนึ่งนะครับ,ก,นนรบก็คือที่นอนครับที่นอน ไก่ไข่ให้มาใหม่ๆเลยนะครับถ้าเราได้มาใหม่เขาแจกมาหรือซื้อมาเองเนี่ยนะครับเขาตอนเขาอยู่ในกรงที่ฟาร์มเลี้ยงก่อนจะขายให้เราเขานอนกับพื้นนะครับเขานอนกับพื้นเวลาผมได้มาใหม่สังเกตนะครับเขาจะไปนอนกรงที่เดียวกันเลยนะครับได้มา10ตัว20ตัวเข้ก็จะไปกระจุกนอนที่เดียวกันนะครับก็แต่ตามที่สายจริงอ่ะก็คือต้องต้องคอนนะครับทำคอนสูงประมาณสัก80เซนไม่เกินเมตรนะครับ เป็นคอนนะครับเป็นคอนไม่ไข่กลมๆนะครับให้เขากเกาะเพราะจะขึ้นไปเกาะนอนตอนกลางคืนนะครับอ่าให้เขานอนที่สูงเพื่อความปลอดภัยแต่จริงๆีิสัยเขา่าจะนอนสูงนะครับไก่เหมือนนกนะครับเกาะคอนนอนยิ่งไก่เมืองนะครับไก่้นเมืองจะยิ่งนอนสูงมากนะครับจะบินขึ้นไปนอนสูงเลยแต่ไก่ไข่เนี่ยอ่าเขาบินไม่สูงนะครับอ่าเขา บินได้แบบเตี้ยๆนะครับก็ทาแค่จะสูงมากนะสูงมากจะขึ้นไม่ไหวนะครับเพราะเขาก็จะกระพือปีกไม่ไหวนะครับแต่ทัพบาลเนี่ยนะเขาโดดทีดีวขึ้นไปเลยนะครับก็หลังจากเขาก็จุกนอนนะครับถ้าเราได้ได้มาใหม่นะครับประมาณสักพอเขาเริ่มคุ้นเคยนะครับคุ้นเคยกับเราอะนะครับผ่านไปสักห้าวันสิบวันนะครับจับนะครับจับเขานะครับจับเขาขึ้นพรสอนเขานะครับต้องสอนนะครับจับเขาให้รู้จักว่ากังคือให้นอนตรงนี้ พอตกเย็นสักทุ่มสองทุ่มนะครับเข้ามาในกรงนะครับแล้วก็จับเขาทีละตัวนะครับขึ้นไปเกาะนะครับขึ้นไปเกาะคอทอนะครับแล้วก็บอกเขาว่าต้องนอนบนนี้นะครับคุยกับเขาหน่อยนึงนะครับคุยแลให้ให้เขาให้เขาคุนเ,เสียงของเรานะครับบอกว่านอนตรงนี้นะครับเขาก็จะเริ่มพอผ่านไปคืนสองคืนแรกเขาก็ยังไม่นอนนะครับเขาก็ยังนอนที่เดิมอยู่ตามที่เขาเลือกไว้นะครับก็หมั่นมานะครับหมั่นมาดูหมั่นมาจับนะครับหมั่นมาจับเขาขึ้นนะครับ พอเราจะพุ้งไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับสักผมลองดูไม่เกินไม่เกินอาทิตย์นะครับไม่เกิน7วันเนี่ยเขาจะเริ่มรู้จักที่นอนแล้วพอแสงเริ่มมืดนะครับเริ่มมืดหมดหดแล้วเนี่ยนะครับพระอาทิตย์เริ่มตกเขาก็จะบินขึ้นไปนอนเองเลยนะครับท an ีนี Ps, ้เราไม่ต้องมาจับแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับอย่าลืมนะครับกลางคืนเนี่ยยุงเยอะนะครับนะครับยุงเยอะนะครับก็ให้ซื้อยากันยุงไว้นะครับอยากันยุงนะครับ ยากันยุงนะครับใช้ยากันยุงแล้วก็จุดพอเริ่มมืดนะครับยุงเริ่มมานะครับก็จุดยากันยุงแล้วก็หาหาที่แขวนนะครับแล้วก็แขวนนะครับคล้องรวกก็ได้นะครับคล้องรวกเพื่อไู้นะครับแขวนตรงไหนนะครับแขวนตรงที่เขานอนนะครับตรงที่เขานอนครับตรงที่นอนสองแบบนี้นะครับ แลนด์หมดเนี่ยนะครับก็้วทำรวดนะครับคล้องไม่ไหวเนี่สําคัญนะครับสําคัญเราเห็นแค่นี้นะครับเราก็คล้องนอันนี้สมมูรณ์กัจุดแล้วนะครับแล้วก็คล้องไว้นะครับอ่าคล้องไว้นะครับถ้าไก่ยี่สิบตัวเนี่ยก็หนึ่งขดก็พอนะครับเลือกขดทีอ่อยู่ได้หลายชั่วโมงหน่อยนะครับ ตอนนี้มันจะมีอาการยุงแบบว่าปกติคือขดปกติแล้ขดใหญ่นะครับขดใหญ่อยู่ได้สิชั่วโมงนะครับเรซื้อแบบนั้นมาใช้ก็ได้เพรเริ่มเริ่มจุดตั้งแต่เริ่มมืดนะครับแลก็เราจะอยู่ยันเช้าเลยนะครับทําไมต้องจุดนะครับเพราะว่าอ่านะครับนะครับดูหน่อยถ้าเราไม่จุดอาการยุงนะครับยุงกัดไก่นะครับยุงกัดไก่แล้วไก่จะเป็นไก่จะป่วยนะครับไก่จะป่วยได้เขาเรียกว่าโรคฝีดาษนะครับ ไก่จะกัดที่ที่ไหนนะครับที่หนอนครับหนอนนี่เป็นเนื้อนิ่มๆนะครับนะครับยุงจะมาลุมกัดที่หนอนกันเหนียงนะครับอ่าอย่างนงี้ถ้าเราจุกใจความยุงแล้วนะครับเห็นไหมครับหนอนเ็าจะสวยนะครับแดงเข้มสดไม่มีแผลยุงกัดแต่ถ้าสวนไหนนะครับที่เลี้ยงไก่ไข่แล้วเนี่ยไม่ดูแลเรื่องยุงนะครับยุงก็จะมากัดนะครับกัดกัดจัอ่าโดดมาเอาเคมอันกัดจะอาอ่านะครับพอยุงกัดนะครับยุงกัดแล้วเนี่ย นะครับเพราะเป็นแผลนะครับไก่จะเริ่มปวดเขาเรียกว่าโรคฝีดาบนะครับก็จะมีผลกับรังไข่นะครับรังไข่ของไก่ไก่ก็จะไข่ไม่ดีนะครับทีนี้อาหารนะครับอาหารยู่นะครับแต่ถ้าใครทําตรงแบบชึบติดมุ้งลวดได้อันนั้นก็สุดยอดนะครับติดมุ้งลวดแบบยุงไม่เข้าเลยนะครับอันนั้นก็ต้องลงทุนหน่อยหนึ่งนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วคงยากนะครับยุงมีขนาดบ้านเรานะครับ อยู่ในบ้านบ้านเราก็ติดลวดนะครับยุงก็ยังเข้าได้เลยนะครับฉะนั้นก็ผมก็เลยตัดสินใจว่าก็โอเคใช้ติดยางกันยุงเอาก็สังเกตุเขก็โอเคนะครับทีนี้น้ำนะครับโอเคน้ําสะอาดมีวิตานินผสมบ้างนะครับและอาหารนะครับอาหารอาหารไก่อาหารไก่ขน่จะมี2แบบนะครับนี่เขกินแบบหนนะตัวอย่าง ที่สวนให้เนี่ยจะเป็นอาหารแบบอัดเม็ดนะครับเป็นอาหารไก่ไข่อัดเม็ดนะครับเวลาไปซื้อจะมี2แ,แบบนะครับจะมีแบบอัดเม็ดกับแบบผงนะครับถ้าแบบผงเนี่ยคือจะเป็นผงอย่างนี้เลยนะครับอันนี้พวกกินเหกลกก้นรางอาจจะเป็นผงอย่างนี้เลยนะครับเป็นผงผงอย่างนี้เลยครับอันนี้คือเป็นเม็ดนะครับอาจจะต่างกันนะครับนะครับเวลาผมสังเกตน,นะครับอันไหนกินดีกว่าถ้าเป็นเม็ดเนี่ยนะครับเป็นเม็ดเนี่ยเวลากินแล้วจะหมดรางกว่านะครับ ถ้าเป็นผงเนี่ยนะครับสังเกตว่าเวลากินแล้วเขาก็จะหล่นนะหล่นตามท้องรางนะครับถ้างราเก็บกินเรื่อยๆแล้วก็กินได้มั่งกินแล้วก็กินแล้วก็หก,กเรี้ยราดบ้างนะครับบางทีพื้นรองแกะหนาๆเนี่ยนะครับผงผงหล่นไปในแกะก็หายไปเลยนะครับเราก็เก็บกินไม่ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเม็ดเนี่ยจะกินคุ้มกว่า แต่ราคานะครับถ้าราคาเวลาซื้อจะเป็นอัดเม็ดเนี่ยกระสอบนึงสมมติเป็นผง450นะครับแต่ถ้าเป็นเม็ดเนี่ยจะประมาณ470บาทจะแพงกว่าน,น่อยแต่เทียบความคุ้มแล้วผมว่าเป็นเม็ดนะครับเปอ,อัดเม็ดเนี่ยจะคุ้มกว่านะครับอาหารต้องมีโปรตีนอย่างน้อย17นะครับ17นะครับดูข้างกระสอบนะครับ17หรือ18นะครับถ้าโปรตีนต่ำใครที่เลียย UC, รเร้ยงไก่อูซีนะครับให้เลี้ยงไก่อูซีทำอาหารให้ไก่ ไกซีก็คือว่าห้ามให้อาหารสาเร็จนะครับอาหารกระสอบอย่างเงี้ยห้ามให้เลยนะครับอันนั้นคือไก่อินทรีย์นะครับเแยกับอาหารธรรมชาติต้องทําอาหารเองนะครับอย่างเช่นเอาหยวกกล้วยมาหั่นนะครับผสมลำามสูตรธรรมชาตินะครับแต่ไม่ใช่ว่าหั่นกล้วยนะครับหั่นกล้วยแล้วอาหารเม็ดผสมลงไปอันนี้ก็ไม่ใช่ไก่อินทรีย์นะครับต้องเป็นอาหารธรรมชาติล้วนๆนะครับทีนี้ปัญหาคือว่าผสมแล้วนะครับ อาหารธรรมชาติที่ทําก็ต้องมีโปรตีน17หรือ18เหมือนกันนะครับถ้าโปรตีนต่ำเมื่อไหร่นะครับโปรตีนต่ำเมื่อไหร่ปัญหาที่ตามมาคือว่าไก่รังไข่เขาจะหยุดไข่นะครับเพราะเขาหยุดไข่นะครับโปรตีนไม่ถึงนะครับอย่างแรกคือเขาจะไข่น้อยลงจนหยุดไข่พอโปรตีนน้อยลงโปรตีนไม่ถึงเขาจะดึงอาหารจากผิวหนังนะครับดึงอาหารจากผิวหนังเขาเนี่ยนะครับจกนะครับมาเลี้ยงรังไข่ทำไมครับเพราะว่าไก่ขนล่ลล่งครับ ฝนร่วงนะครับเพราะโปรตีนที่ผิวหนังเริ่มหมดนะครับแล้วไก่ก็จะเริ่มไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็หยุดไข่ไปเลยนะครับรังไข่ในตัวเขาก็จะหายไปนะครับอ่านีทำไงให้กลับมาไข่ใหม่ก็ต้องให้อาหารนะครับให้อาหารกลับมาชดเชยนะครับแต่บางตัวก็ไม่กลับมาไข่แล้วนะครับบางตัวโชคดีอาจจะกลับมาไข่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยสำคัญนะครับทีนี้ให้ยังไงให้ยังไงนะครับปริมาณการให้นะครับปริมาณการให้ก็ ไก่ไข่หนึ่งตัวนะครับไก่ไข่หนึ่งตัวเนี่ยนะครับจะกินอาหารนะครับต่อตัวนะครับก็คือหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมต่อต่อตัวต่อวันนะครับต่อตัวต่อวันก็ถ้าคิดง่ายๆก็ตัวละหนึ่งตัวละร้อยกรัมก็ได้นะครับยังต่ำนะครับยังต่ำหนึ่งร้อยกรัมก็คือหนึ่งขีดงั้นไก่ไข่หนึ่งตัวนะครับจะกินอาหารเนี่ยหนึ่งขีดต่อตัวต่อวันนะครับก็แต่ว่าต้องแบ่งนะครับถ้าให้ดีเนี่ยแบ่งสองมื้อนะครับ คือแบ่งมื้อเช้ากับมื้อบ่ายที่สวนเนี่ยจะให้ประมาณ7จ็ดโมงเช้ามื้อหนึง่งแล้วก็ประมาณบ่ายสองมื้อหนึง่งดังนั้นหนึ่งตัวเนี่ยมื้อเช้าเราให้นะครับก็คือครึ่งขีดพอตอนบ่ายก็อีกครึ่งขีดถ้ามี10ตัวนะครับสิตัวคิดง่ายๆก็เราก็ตักมาเลยนะครับแสดงว่า10ตัวเนี่ยเมื่อตัวละหนึ่งขีดน,นะครับสิตัวก็กินอาหารวันละ1โลนะครับวันละหนึ่งโลแล้วก็แบ่ง1โลเป็น2ส่วนนะครับ ครึ่งก็ได้ก่อนนะครับความจริงแต่ความจริงถ้าให้ดีก็เป็น4ี6 0กเป็นะครับ4 0ต่อ60เมื่อเช้าเนี่ยน้อยหน่อยเมื่อเช้า40%เรมื่อบ่ายนี่60%แต่ถ้าใครไม่อยากคิดเยอะนะครับก็หารครึ่งเลยนะครับก็เราเลี้ยงไก,ก่1ิบตัวให้อาหารวันละ1โลนะครับแล้วก็แบ่งเลยครับเช้าเนี่ยเราตัดมาครึ่งกิโลก่อนก็ชัช่างนะครับช่างตัดมาครึ่งโลแล้วก็เทให้เขาครึ่งโลนะครับเพราะว่าจะกินหมดไปพวกสายๆเขาจะกินหมดแล้วนะครับ พอสักาบ่ายสองก็เอาขึ้นโบที่เหลือเนี่ยมาเทให้ต่อนะครับอ่าเขาก็จะกินไปนะครับทีนี้โอเคก็ครบแล้วนะครับครบปริมาณอาหารพอมื้อเย็นนะครับมื้อเย็นสักห้าโมงเย็นเนี่ยนะครับแดดร่มๆเมพอออกไปเดินตานโล่งนะครับก็ถ้ามีเศษผักเศษอะไรนะครับเราก็มาให้เขากินไปนานเสริมเศษหญ้าโปรตีนอะไรก็ได้นะครับเราก็หามานะครับ ก็อันนี้อาหารนะครับก็ย้ำนะครับอันนี้โปรตีนต้องได้นะครับถ้าโปรตีนไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเลี้ยงไก่แบบไหนนะครับเลี้ยงไก่แบบนี้ให้อาหารจะสอบหรือให้าอ,าอาหารแบบไก่อีซ์ก็อยู่ที่คุณภาพโปรตีนต้องได้นะครับถ้าทำอาหารธรรมชาติแล้วไม่เคยเช็คโปรตีนเลยนะครับไก่เล่ม <c oughs> ไข่เรอันนี้เป็นสัญ,ญญาณเตือนนะครับว่าต้องเริ่มปรับสูตรอาหารใหมะคะ่ครับ ก็เป็นการเลี้ยงไก่ไข่นะครับเป็นการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีครับแบบปล่อยเขาเรียกไก่ฟรีแลนซ์นะครับถ้าตามศัตท์คือฟรีแลนซ์ก็คือเขาเดินเล่นนะอยู่สบายตามอารมณ์นะครับก็จริงๆกกงนี้ขนาดเนี้ยนะครับตอนอจะเลี้ยงน้อยงก็อยก็40ตัวนะครับแต่พอดีผมลงแค่25ห้ให้เขาอยู่โล่งๆหน่อยนะครับแต่บางคนเขาก็ว่าอาจจะดูโล่งไปถ้าโล่งไปเนี่ยไก่จะไม่ค่อยมากิน ไก่จะมีทิสายแบบไปเดินเล่นซะมากกว่าจะกินช้าก็ไม่ต้องซีเรียสน,นะครับปริมาณไข่จานวนไข่ที่ได้นะครับ่ให้ได้สักสมมติเราเลี้ยง10ตัวนะครับถ้าเขาเริ่มอายุไข่ครบแล้วเนี่ยสิตัวก็ให้ได้ไข่สักอย่างน้อย70%นะครับก็คือ10ตัวคุณจะได้ไข่เจ็ดฟองนะครับเจฟองอย่างน้อยนะครับเจฟอง8ฟอง9ฟองยิ่งดีอ่าปริมาณไข่เนี่ยขึ้นอยู่กับอายุไก่นะครับถ้าไก่อยู่ช่วงพีสุดเนี่ยสมมติเราเลี้ยง10ตัวเนี่ย ได้เต็มที่ก็9ฟองนะครับหรืออาจจะได้10ฟองบางวันนะครับคือไข่ทุกตัวเลยอยู่ระยะหนึ่งพอระยะนั้นเลยไประยะพีสุดเลยไปเขาจะถอยหลังมาจาก10ฟองต่อวันนะครับก็เหลือ9ฟอง8ฟอง7ฟองก็อย่างน้อยก่า7็ฟองนะครับรักษาระยะว่า70%นะครับให้ได้ไข่แค่70%สของจำนวนไก่เราก็จะคุ้มค่าอาหารนะครับแต่ถ้าเราเลีย้ยง10ตัวให้อาหารตามสูตรได้ไข่แค่วันละ4 5ฟอง อันนี้ก็ต้องอาหาสาเหตุแล้วนะครับว่าทําไมเขาไข่น้อยเพราะถ้าเลี้ยงสิตัวเนี่ยให้ไข่แค่สี่ห้าฟองก็ไปซื้อไข่จินดีกว่านะครับก็ไม่ต้องมาเลี้ยงนะครับเพราะว่ามันมันขาดทุนค่าอาหารนะครับหรือบางคนให้แต่เศษผักเศษหญ้าแล้วไม่ให้อาหารเม็ดเลยอันนี้ก็ถ้าเป็นไข่ไข่ขลูกผสมเนี่ยจะไม่ค่อยไข่นะครับจะไข่น้อยมากนะครับแล้วก็เปลือกบางเกินไปนะครับก็วางคํานวณดีๆนะครับก็นะครับก็ โอเคก็เป็นตามนี้นะครับก็วิธีเลี้ยงไก่ไข่ที่สวนยายไตาหรือที่ทุกคนควรจะพอได้ไก่มาแล้วเนี่ยต้องทําอะไรบ้างผมก็บอกหมดแล้วนะครับทั้งทางเรื่องกรงนะครับหึ่งกรงรูปร่างของกรงนะครับการให้แสงนะครับการให้แสงนะครับให้น้ําให้อาหารนะครับที่หลับนอนนะครับพื้นเนี่ยลองแกะดิดนะครับให้มีหยาบจะได้แห้งสะอาดนะครับแล้วก็หมั่นเก็บที่ไก่บ้างนะครับแล้วก็รักไข่นะครับ ก็พอได้ไก่มาแล้วก็ทําตามนี้นะครับเป็นกรงที่แบบต้นทุนต่ำนะครับต้นทุนต่ํานะครับพอเราเลี้ยงแล้วเริ่มอโอเคถูกใจที่ว่าชอบเลี้ยงไก่ไข่นะครับก็เราทํากรงที่แข็งแรงขึ้นดีขึ้นก็ได้นะครับก็จะเป็นรา,ายได้หนึ่งของครอบครัวนะครับที่เลี้ยงครอบครัวด้วยเหมือนกันเพราะตอนนี้ตอนนี้ผมได้ไข่ผมมีอยู่ประมาณ70ตัวนะครับผมมีเจ็ดสามกรง70ตัวอตอนนี้ลูกค้าออเดอร์ไข่นะครับ พอเ,เลือกไข่คิวยาวด้วยนะครับอจองไข่เพราะตอนนี้ไก่ที่เลี้ยงระบบเนี้ยก็ไม่ใช่มีเยอะแล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นไข่ไก่จะเป็นไก่ฟาร์มที่เลี้ยงระบบปิดนะครับคือลงเลยปิดเลยเลี้ยงหนึ่งหมื่นตัวนะครับอันนั้นลูกค้าบางคนเขาก็ไม่กินนะครับเขาจะหาเขาจะหาไข่จากไก่ที่เลี้ยงแบบปล่อยนะครับเพราะว่าพราะสังเกตว่าทานแล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างคือไข่ที่ได้จากการเลี้ยงระบบเนี่ย เวลาทานแล้วจะอร่อยกว่านะครับแล้วก็เด็กนะครับเด็กที่ทานแล้วเนี่ยมันสุขภาพพอจะดีกว่าการกินไข่จากฟาร์มใหญ่ๆที่เด็กๆระบบปิดนะครับก็ลูกค้าเขาทานแล้วสังเกตนะครับเขาก็เลยติดใจก็เลยสั่งแล้วก็แม่ค้าขนมนะครับแม่ค้าขนมเนี่ยเวลาเขาซื้อไปทําทําเบเกอรี่นะครับทาเบเกอรี่เนี่ยถ้าเป็นไข่ที่ไม่สดนะครับเลาทาขนมเนี่ยไขเบเกอรี่ก็จะไม่ฟูนะครับก็จะไม่ฟูก็เลยมีแม่ค้าที่ทําเบเกอรี่ก็จองประจำ นะครับลูกค้าก็จะเข้ามาโดยเลี้ยงไก่ให้มันนะครับเลี้ยงไก่แนวดีนะครับมีลูกค้าประจานะครับไม่ขาดทุนนะครับตอนนี้ผมขายอยู่ฟองละ5บาท50นะครับฟองละ5บาท50คะเบอร์นะครับค่าเบอร์10ละ55บาทนะครับใน10ฟองเนี่ยเราก็จะผสมเลยะครับมีเบอร์0ย์เบอร์1เบอร์2ปนกันนะครับแต่ถ้าจิ๋วมากเนี่ยก็จะเก็บไปกินเองนะครับก็ก็เป็นรายได้ที่สวนนะครับเป็นรายได้ประจําไปแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็กะว่าจะเพิ่มไก่อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ไข่ไม่พอเดี๋ยวดูระยะนึงก่อนนะครับเพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับต้องระวังเรื่องไก่เป็นหวัดด้วยนะครับนะครับโอเคก็เดี๋ยวก็มีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับอ่าเราก็มีช่อง YouTube ของสวนนะครับก็คอมเมนต์มาถามเพิ่มได้นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเอาลง u t u b e นะครับเอาลงย t u b e เป็นแหล่งความรู้ให้ทุกคนเข้ามาดูกันนะครับก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องการเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ ก็บรรยายมายาวนะครับก็เรื่องเหนื่อยเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวจะทําคลิปต่อไปนะครับลงให้ดูต่อนะครับก็โอเคนะครับสงสัยอะไรก็ถามเพิ่มมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ